จะมาแก้ไขข้อมูลจากแบบฝึกหัด A1 นะคะ คำว่า yo จริงๆแล้วในภาษาสเปน แปลว่า I ในภาษาอังกฤษ แต่ถ้าในภาษาไทยแปลว่า ฉันค่ะ ดังนั้นขอแก้ข้อมูลนะคะ ขออภัยที่ผิดมา ณ ที่นี้ด้วย ก็แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือแบบฝึกหัดในการลองใช้ YouTube ด้วย ยังลบ YouTube ไม่เป็นหนึ่ง จริงๆก็กะว่าจะเสิร์ชหา แต่ว่าอยากค่อยๆศึกษาไป ส่วนภาษาสเปนก็จะค่อยๆศึกษาไป อาจมีถูกบ้างผิดบ้างก็ขออภัย ถ้าติดตามกันก็ขอบคุณนะคะ ว่าจะคืบหน้าไปได้ขนาดไหน เรียนเพิ่มไปได้ขนาดไหน ยังไง ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ Good luck, take care yourself, everyone. See you next time. This is my practice. Learn Español. If I use pronunciation is wrong, I will change and up my brain and my pronunciation, my exercise for learn Español. Upper, upper, you please to the cheer up me, please, and if you can think this is good or not good, you can comment and you can subscribe. Look for me. I can learn Español to the offer is or not. Thank you so much.